โอ้ยหมู โย สวัสดีครับเพื่อนๆ จอยกันเจอกันอีกแล้ว โอ้ หลังจากเมื่อวานนี้ผมไปวิ่ง2 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็มาลุยต่อ กะว่า1 ชั่วโมงขึ้นไปนะ ได้ไหม
เหลือ
ไอ้ยะ
เดินใช่ไหมพี่
บอกไปแล้วแก๊งผมเห็นไหม วิ่งไม่ได้ก็เดิน
เนี่ย
มันไม่มีอะไรยากหรอกโอ้โห
เน้นคอนเทนต์นะ
จะไปกลัวอะไร เหนื่อยก็เดิน ไม่ไหวก็พัก ไปลองดูครับวันนี้ อากาศก็เป็นใจนะเนี่ย 4 โมงนิดๆ บอกไปแมปเมื่อกี้ อากาศดีเป็นไง ตอนนี้แดดเต็มหลัง คนบาป มาวิ่งกับคนบาปเนี่ยไอเนี่ย <laughs> ลากไปเรื่อยๆตอนนี้ สบายมีคนลากให้ อยู่ที่ว่าเราจะตามไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> นี่เห็นไหม เมื่อวานที่ผมบอกว่า สิ้นปีมีเซอร์ไพรส์เห็นไหม ตกมาได้อีก1 คนละตอนนี้ รวบรวมก่อน เดี๋ยวไปหาหลอกคนมาเพิ่มเนอะ
โอ้ยเรื่องหลอกกับผมนะ <laughs> หมอมยาด้วยไหม
เรียบร้อย เจอคู่แข่งเจอคู่แข่ง ไปแล้ว น่าจะเพจ3นะครับ <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห ผมว่า3อ่ะเนี่ย ผ่อนละผ่อนละ ผ่อนละ มาเลยมาเลย มาเลย เป็นงานเช็คเรตติ้งนะครับวันนี้ ดูว่าฐานแฟนคลับของเรายังเหนียวแน่นอยู่ไหม <laughs> ไอ้3-4 ตัวนี้เมื่อวานมันก็มาเล่นกับผมนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ ใน วิวเดิมๆ เพิ่มเติมคือความสนุก นี่มาแล้วไอ้ตัวนี้ เมื่อวานก็เจอกัน
ทางไหนลูก
ในบ้านอีกเพียบ ไม่ออกมา เสื้อสวยๆ Not Runner ไอ้ยะ เสื้อทีมเขาทำกันเองนะเนี่ย ผมซื้อไม่ทันไม่มีตังค์
สายเหนือครับ
สายเหนือโอ้โห ก็คือรองเท้านี่มันตามใจเฮาไง
เออ
มันมาใจ รองเท้ากูแต่ว่า
เออ
รองเท้ากูแต่ว่ามันมาตามใจฮาเลย แม่งพยศอ่ะ เอามาอยู่
ยิงลงยิงไหลล่ะ
โอ้โห หัวใจผมนี่แตะโซน4โซน5เลย
โอ้แต่โอ้ถือว่าเร็วนะแต่ว่าวิ่งได้ขนาดนั้นก็ถือว่าเก่งเลยนะ
แกคิงพออยู่โซน4ชั่วโมงนึงแล้ว
เออ ผมหันโหนี่มันเวลาเทียบเกือบผมเนี่ย
แต่
เร็วไง
แปะอย่าเดิน เกินไป
มีคนหนุนหลังแหละ
โอ้ ปวดหัวแล้ว
เดี๋ยวถึงสะพานเชื่อมตำบลแล้ว
สะพานแรกสะพานแรก เมื่อวานผมวิ่งไปถึงสะพาน3ครับเพื่อนๆ ห่างกันประมาณ เกือบ3 กิโลนะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยประมาณ100 เมตร
3
สะพานแรก
โอ้เข้าเต้า
สวยๆ
ผมรอดนั่นเป็นเอารถเข้าไปจะได้
เต้านี่แปลว่าอย่างครับ
เข้าเต้าหมายถึงข้าวหกขล้มนะครับผม
อ๋อเต้านี่แปลว่าหกล่มเหมือนกันนี่
ล้มหกล้ม
อ๋อไอ จริงๆจะเอาแค่ถึงสะพานแรกนะ เหลือบมองนาฬิกา ได้นิดเดียวเอง น้องบอกไปต่อครับโอ้โหดีดเลยตอนนี้ดีดเลย ไปแล้วไปเรื่อยๆนะวันนี้
เด้งจริงๆเลยพี่มันเด้งมากเลย
โอ้โหรองเท้าอะไรครับรองเท้าอะไรครับ
รองเท้าตะโคนี่ครับพี่
รุ่นไหนอ่ะ
เอนโดฟินสปีด3
อืม
ไม่ได้แล้วพี่เด้ง
เด้งจนฝนตกอ่ะตอนนี้ <laughs> ฝนมาแล้ว45 นาทีแล้วนะตอนนี้ กลับตัวมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่ใช่ฝนเพื่อนๆ ตกใจ จริงๆเป็นเหงื่อไหลจากหมวกผม <laughs> เหงื่อเยอะเกิน ไก่ใกล้แต่ใกล้บาบะ หาขับรถอ่ะ <laughs> วันนั้นจะโดนรับประทาน กลับมาสะพานขาวแล้ว เดี๋ยวจะแวะถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ผมอยากพัก <laughs> ไอ้นี่เขาเรียกหญ้าอะไรนะ
ฮัลโหลยานำไก่ให้
บ้านผมเป็นห้องหนามไก่ให้ครับโอ้
ยานำไก่ให้
โดนไปหนึ่งดอกตะกี้ แสบหน้าแข่งหมดโอ้
ถ้ารถสวนมานี่เบียดมาได้เลยนะ
มาได้มาได้ คือยอมตายอ่ะ ยอมตายดีเหลือโดนหนามเกี่ยวอ่ะ
ดูแผนกล้องไว้ดิ
เนี่ย แม่นหมดอ่ะเนี่ย
นี่เลยเนี่ย โอ้ยเข้าใกล้ผมได้เลยเนี่ย
โอ้ อากาศดีนะ กี่โมงแล้ววะ5 โมง โอ้ เมฆหมอกเต็มดอยเลยเพื่อนๆ สบาย หมดหรือยังตอนนี้หมดหรือยัง
ถ่ายวิวไปก่อน
โอ้ย
อีกเยอะ
ขาดันเนินนี่ทำไมมันลากวะมันทำไมไม่ค่อยๆเดินขึ้น ผมก็ปวดหัวเลย
เพจ6ต้องเห็นนะเมื่อกี้
นี่ เดี๋ยววันหลังจะพามากินให้ได้เลย จะชิมฝีมือดริฟ
Minimal Slow Bar เห็นกาแฟมีหลายตัวอยู่นะ
วันนั้นเขาก็เปิดอะแต่ไม่ได้เอาตังค์มา เอาไหม
เอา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 มาดิ จะได้
เก่งกับหมา เก่งกับหมา
สวนสักสวนสัก
โอ้ ตอนนี้ผมก็เพิ่งจะเข้าถึง อารมณ์เหมือนที่พี่ก้องบอกนะครับ ไอ้อะไรนะ Threshold LT เนี่ย คุยได้แต่ขี้เกียจคุยอะ เพจนี้แหละครับ <laughs> ประมาณ63นี่แหละ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจนะ พี่ก้องบอก LT มันอยู่ ประมาณว่าคุยได้แต่ขี้เกียจคุย รู้ละ ปกติเราวิ่งเองไง มันก็ไม่ได้คุยกับคนอื่นอะ ตอนนี้มันมีคนชวนคุยอะ แต่ขี้เกียจคุย
เก็บแรงไว้ดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวอย่าไปเข้าเส้นแดงเมื่อวานนะครับ ดูซิมันจะรอดไหม มาแล้วเส้นแดง
รอๆหน่อยขอรอๆหน่อย
ไอ้ยะ มีเร่งฉีกครับ โอ้โห มีเร่งฉีกจังหวะสุดท้าย วู้ โอ้ย เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ
ทำน้อยบ่ ทำน้อยทำน้อย
เดี๋ยว ขอหายใจแป๊บนึง
นิดเดียวนิดเดียว
ก็
900 เมตร
วิ่ง 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับวันนี้ บรรลุเป้าหมายแล้วนะ แต่เดี๋ยวดูอีกทีว่ามันจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับ ยังไงวันนี้ก็
800 เมตร800 เมตร
ผมจะปิดคลิปก่อน
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบไปเลยไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวผมจะใส่
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
เดี๋ยวผมจะไปแล้วครับเพื่อนๆเจอกันนะครับคลิปต่อไป
800 เมตร
วิ่งให้มีความสุขครับผมบ๊ายบาย เหนื่อย กล้าละบะว่าจะพอแล้วโอ้โหเมื่อกี้โดนลากมาอีกกิโลนึง เกือบไส้แตกครับ